เพราะว่าเดี๋ยวจะ สอบถามอะไรนิดนึงนะคะพี่คัตโตะจะถามว่าภายในงานเนี้ย ดูสิ
คนกำลังจะแต่งงานเดี๋ยวผมต้องทดสอบความหวั่นไหวกันในใจก่อนมาเดี๋ยว
ทำไมคะ ไม่หรอกพี่เขากำลังจะแต่งงานแล้ว
ดูไม่ได้ ครับผม
แฟนเขามาด้วย
อยู่ไหนตอนนี้แฟนอยู่ไหน
หรือเปล่าอ๋อ
ไม่รู้
อยู่ไหมคะ ช้อปปิ้งอยู่อะไรอย่างงี้
ไหน
<laughs> ก็ยินดีด้วยละกันว่าเดี๋ยวจะแต่งงานกันแล้ว
ครับผม อ๋อครับ
เดี๋ยวจะขอให้ช่วยฝากอะไรนิดนึงกับงานเราอะค่ะงาน Eco Car อยากจะบอกทุกท่านที่อยู่ภายในงาน
อ๋อครับ
นะคะว่ายังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากที่เชิญพวกเราลิปตามานะครับก็เป็นเกียรติในงานสำคัญสำคัญของเราในวันนี้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ <laughs> งาน ในงาน Eco Car ค่ะ Eco Car and First Car Show 2012
ครับ ครับก็ใช้รถที่ประหยัดพลังงานกันเยอะๆผมว่าเหมาะกับกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วใช้รถรายการเดียวอย่างนี้ดีกว่าประหยัดพลังงานหรือเปล่าเป็น Eco Car หรือเปล่า
ก็
รถอะไรคะ
เฮ้ยอย่าเรียกกันอย่างนี้ดิ
<laughs>
ก็ใช้รถประหยัดมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่เคยวัดอ่ะ
ใช้เรือหางยาวไหมหรอคุณอ่ะ
อันนี้พี่เดินทางทางน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปกติเราจะคลานด้วยฮะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยเห็นใน MV ของเพลงกำนันสไตล์
ครับ
คือแบบว่า หลายๆคนอยากเห็นทำท่าให้ดูหน่อยได้ไหม
ไปแล้ว วิ่งไปแล้วหนึ่งคน เอามีเพลงไหมเก็บไปได้ไหมมีเฮ้ยไป นี่ผมมีทีเด็ดเลยนะ
มีไหมคะ
เรียกว่าเป็นขีปนาวุธเลยนะ
มีไหม
นัดไปไหนนัดไปไหน นัดหนีเก็บไปแล้วใช่ไหม
มีไหมคะพี่
อ๋อออกไปแล้วโหเสียดายนะครับไม่เป็นไรหรอกครับไอ้นัดรอด
โอ้โห ดูเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
นั่งรอดไหม
<laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวก็ติดตามผลงานของพี่ๆวงลิปตาได้นะคะก็เดี๋ยวขอให้ฝากอะไรเกี่ยวกับผลงานตัวเองก่อนละกันค่ะให้กับแฟนๆค่ะ
ครับผม อ่ะผลงานล่าสุด
ก็ กำลังดูเลิกอยู่ครับ ผลงานล่าสุดโอ้ย
เริ่มออกเพลงใหม่
ลูกเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
ลูกจะมียัง
ลูกพี่เก่งกับเรา
ก็จะแต่งงานเอาฝากเอาพี่แทนฝากหน่อยแทน
ค่ะ
ฝากก็
ฝากผลงานค่ะพี่
ปลายปีนี้คอนเสิร์ตเยอะครับฝากด้วยแล้วกันฝาก
ค่ะ
Facebook ของลิปตาด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงใหม่มาให้ฟังกันเดือนหน้า
ก็ติดตามนะคะไม่ว่าใครเป็นแฟนคลับของวงลิปตาหรือไม่เป็นเนี่ยก็ต้องติดตามนะจริงๆค่ะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะวงลิปตาที่เป็นเกียรตินะคะมาร้องเพลงในงานของเราแล้วก็เรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆค่ะเดี๋ยวเชิญตัวแทนมารับนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ ได้เลยครับผม ได้เลยครับอ่ะผมรับเอง
จะเป็นเสื้อยืดนะคะของงาน Eco Car ค่ะ ถ่ายรูปนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยค่ะอันนี้ได้ทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าตัวเดียวนะให้ใส่กันผัดคนละกันละทีนะคะไม่ใช่นะคะ
ได้เลยครับ ได้เลย บอกอะไรขวาแล้วกันบอกแขนขวาแล้วกัน
สลับคนละวัน โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ๆวงลิปตาค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อันนี้คือใส่โชว์ให้ดูเลยโหน่ารักมากๆเดี๋ยวก่อนนะคะ
สารมันหน่อยวันนี้สงสารมากนะ สงสารมันนะ
อันนี้ไซส์อะไรใส่ได้หรือเปล่า
ใส่ ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้เขาเข้าฟิตเนสทุกวันใส่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าใกล้แล้วใกล้
เออนะ
นี
พอดีเลยพอดี่เลยเห็นไหม
จะสังเกตได้ว่านะคะหุ่น fit and firm มากๆ
นี่เล่นตลกปะเนี่ย
แฟนๆก็ถ่ายรูปกันไป
กูขอค่าตัวขึ้นได้ไหมวันนี้
ให้เสื้อไปแล้วขอตัวเพิ่มไปไง
โอเคเดี๋ยวเราจะจัดเสื้อให้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะแหม่ มุก